อ่าอันนี้ก็คือบทบาทนะคะที่ได้ในเรื่องของการเมืองการปกครองว่าด้วยเรื่องของปราสาทตะเปียงเตีย ดังนั้นจากการศึกษาสรุปเนี่ยเราจึงเห็นได้ว่าด้านการเมืองการปกครองเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับบทบาทที่เกิดขึ้นจากตัวองค์ปราสาท หรือที่อื่นๆเนี่ยสามารถนำเอาไปใช้ได้หรือเปล่านะอย่างเช่นเราต้องการที่จะเข้าไป พัฒนาชุมชน เราต้องการที่จะเข้าไป สืบสานพัฒนาต่อยอด เราต้องการที่จะไปหาเสียง หรือต้องการที่จะไปให้ความรู้อะไรกับชุมชนก็แล้วแต่นะคะสิ่งเหล่านี้เราจะต้องผ่านสัญลักษณ์สำคัญของบ้านเมืองเขาก่อน อย่างเช่น ในพื้นที่ตรงนั้นมีวัดเก่า มีพื้นที่โบราณ มีปราสาทโบราณ มีพระพุทธรูปโบราณ มีเจดีย์โบราณ หรือมีศาลปู่ตา หรือมีสิ่งที่ชุมชนเขาให้การเคารพนับถือ ถ้าเราต้องการที่จะไปทำอะไร นะไปพูดอะไรเจรจาปราศัยอะไร ถ้าเราเข้าถึงสัญลักษณ์เหล่านี้ได้ แล้วก็ชุมชนเขามองเห็นเวลาเราจะทำกิจกรรมอะไรหรือทำอะไรก็แล้วแต่ชุมชนสังคมมักให้ความร่วมมือ ดังนั้นตรงนี้นะคะจึงกลายเป็นบทบาท ที่เกิดขึ้นจากการสรุปวิเคราะห์นะจากการสรุปวิเคราะห์จากการลง observation นะลงสำรวจเข้าร่วมกิจกรรม เข้าร่วมในงานประเพณี แล้วก็ การสัมภาษณ์ in-depth interview เราสัมภาษณ์เขาเหล่านั้นนะคะ เราก็ได้รับว่า อ๋อ บทบาทที่เกิดขึ้นจากปราสาทตะเปียงเตียเป็นแบบนี้ และที่อื่นก็น่าจะเป็นแบบนี้ด้วยนั่นเองนะคะ ดังนั้นเรามา